โอ้
มึงขี้แกล้งจังวะ
มึงกำลังมาเลยนะคะเนี่ย
อ้าวชอบลำไง จัดไป
อ้าว อีกแล้ว เดี๋ยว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  หนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเดี๋ยวมันเสียอรรถรสคนดูเนี่ยไม่ถ่านหมดอีกเดี๋ยวจะเปลี่ยนก็ใช้เวลาเต้นมานี่
หน้าเหมือนรอยพระพุทธบาท
หัวมอนถ้ามันจะไหลขนาดนั้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง ไปเป็นขาไม้ให้พี่นุ เหมือนเป็นไวเลสอะปากไปไหนไม้ต้องไปนั่น
ให้ผมตาม
ใช่
เป็นไข่หมา
ขาไม้
ขาไม้
ใช่
ตามปากเลย
ถูกต้อง
เงา
เออกูว่ามึงถอดนั่นแหละ เออ
ปากปาก นาง ปากปาก ปาก นั่นมันหัวกูแล้ว
เอาไหนอะ
ปากอยู่นี่
อ๋อโอเคปากล่างปากบน
ปากเนี่ยปาก
โอเคได้
ปากล่างปากบนก็เท่ากันนั่นแหละ
โอ้ ต่ำไปเปล่า
ปากแกห้อย
อืม
กูปากห้อย
เออ
ที่มึงปากเหี้ยกูยังไม่พูดเลย
ขอโทษจ้ะ โอ้แม่ นางเอก
ในใจ
จัดเลย
เปลี่ยนสไตล์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเติ้ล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 
เอาแม่กระตกเก้าอี้แล้ว
ค่อยๆลุกแม่ค่อยๆลุก
ล้มทลาเลยครับ
โอ้โหมึง
แม่ลงไปนั่งข้างล่างทำไมนะ เขาให้นั่งเก้าอี้ซื้อเก้าอี้มา ซื้อเก้าอี้มานั่งข้างล่างซะงั้นแหละ ไปนั่งข้างล่างทำไมนะแม่
ตกใจตกใจ
ขอบคุณมากครับแม่
ได้รางวัลอีกด้วยครับ
อุ้ยได้รางวัล อุ้ยตกเก้าอี้แล้วยังไม่ได้รางวัลอีก ขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ย ดวงดีจ้ะ จ๋า
เดินเดี๋ยวเอาแม่ขึ้นมาก่อน
ฮะ
จับแม่ขึ้นมาก่อน
โอ้แม่ เออค่อยๆนะแม่นะ ค่อยๆค่อยๆค่อย
โอ้โห
ไม่ไม่ผิดที่แม่เก้าอี้เขามันบาง ขำหงายท้องเลยจ้า โอ๊ยไม่เอาแล้วแม่รวยแล้ว
เอา
รวยแล้วแม่ นี่ไอ้โทรศัพท์มาเครื่องนี่
เออ
เฮ้ย
อ้าวของแม่นี่นะ
เอา
โอ้ มีอะไรติดไม้ติดมือตลอดเลยเนี่ย
เห็นนั่งนิ่งๆ
มึงเป็นลิเกหรือมิจฉาชีพวะเนี่ย
พอทีมรวย
แล้วแม่ก็ไม่รู้ตัวด้วย
ขำนะ พี่นุ เมื่อคืนนะเนี่ยคืนนี้ขาวๆเนี่ย แฟนขับแกขาวๆนะ
ทำไมอ่ะ
เออส่งไปทางนู้นบ้างดิ ไปฉันกอดกับแม่คนนี้อยู่เนี่ยเมื่อกี้ล้วงกระเป๋าไปเจอถุงยา เบาหวานมั่งอะไรมั่งไม่รู้
มึงอยากลงอีกเหรอ
นี่ขอขาวๆอะ
กูจัดให้
ได้เลยพี่ชาย
ยัง
เฮ้ย โอ้โห
โอ้แม่ นางเอกในใจ
อ้าวไปแล้วครับเล็งแล้วเติ้ลเล็งแล้วโอเค
โอ้โห
ขาว
เล็งไปที่เดอะแมส นี่เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วครับเอ้ยเออ
โอ้
เจอเจอ
แม่เขารู้ทัน
แม่แกรู้
เจอสวนครับ เจอยายสาวสวนเข้าไปนี่ เล่นกับใครไม่เล่นเด็กเมืองการ
สมน้ำหน้ามึงต้องเจออะไรแบบนี้นั่นแหละ
แล้วเป็นอะไรมาตั้งเก้าอี้ต่อทำไมนะ แม่ฉันไม่มาหาแกแล้วฉันเลยไปข้างหลังนู้น ฉันมาหาแกที่ไหนแล้ว
นี่มีมอง
โหดู
มีมองค้อนมองค้อน
มองด้วยหางตาด้วย
แม่คิดว่าฉันมาหามั้ง แม่สวยจริงๆหยอกหยอกหยอกขอบคุณครับไหนเมื่อกี้ไหนเมื่อกี้ฝั่งนี้ใครให้รางวัลครับ
เออ ขอบคุณรางวัลให้น้องเติ้ลด้วยครับนี่
พอพอขายไม่หมดก็มาให้ลิเก
เออ อ้าวอย่าเล่าเอานี่
เอาแม่ง
ครับแม่ครับ นี่ไม่ฉาชีพจริงนะแกนะเอาครับพอแล้วขอบคุณครับขอบคุณมากครับเอาไปเลยไปขายเขาด้วย จ้าโอ้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับรางวัลอ่ะน้องต้นรับรางวัลใต้โต๊ะด้วยครับ
ตังเหรอ
ตีนครับ
แน่ตรงตรงเล่นมุก ขอบคุณครับ ให้มาทำไมไม่รู้เยอะแยะไปหมด มอสเอา เอาพี่นุ คนกันเอง อันนี้ของเจ้ อ่ะ
ใจดีมีแจกครับนี่
อันนี้ของ
เอออันนี้อร่อยนะเนี่ย
ของเจ๊ออยอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
แล้วของกูล่ะ
ซื้อดิซื้อ ของซื้อของขายเนี่ย
จ้องจะกินอย่างเดียวเลยนะเราอ่ะ
เออ
กูหิวอ่ะ
แล้วก็ซื้อดิซื้อ เรียกทำไม
หนมนะครับหนมนะ
เอาเอาไหมเนี่ย กี่คน จะแดก หิวจะแดกว่าไง อ้าวจะแดกมึงเอาไปเอา
เออ
โธ่ไอ้คนไม่มีน้ำไอ้คนไม่มีน้ำใจ
ทำไมอ่ะ
ขอบใจจ้ะ
เขาก็ขายเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ของโปรดรุ่งฟ้านี่
โอ้โห หมดกระบอกหมดกระบอกเนี้ยนะมึงเอ้ยล็อกกันสี่ตัวชุดอ่ะ
เดี๋ยว มันดูไม่น่ากินเหมือนของเขาเลยอ่ะ ของเขามีป้ายติดด้วย อร่อยกว่าใช่ไหม
ไม่ไม่ติดยังพี่
ฮะ
ไม่ติดยัง
ติดแล้ว
โอเค
ลุยเลย ไอ้เปิ้ม แบ่งของกันอยู่ แบ่งห่วงแดงจริง
ห่วงกินใช่ไหม
โอ้แม่ นางเอกนี่ใจมาเปลี่ยนสไตล์หลายแบบ ผมไม่ใช่ชายใจแคบไม่มีไปแอบร้องไห้
อะไรวะ
แต่หากน้องนุ่นจะเปลี่ยนคู่
อะไร
นี่คู่หรือขี้เนี่ย
เล่นแรง เล่นแบบนี้อีกนะ ถ้าหากน้องนุ่น จะเปลี่ยน คู่
เก็บดีจังเลยคู่นี้
ไม่สน
ของจริงว่ะ
โอเค
ใจแข็งว่ะ
ไม่งอนเลยอ่ะ
ใช่
แล้วดูดิโอ้โหไม่ร้องเลยเนี่ย
อืม
ไม่งอ
ของจริง
แจ๋วอะ เก่งอย่างเดียว เก่ง
แล้วหนูจะอยู่ยังไง
<laughs> ไม่
เฮ้ย
อะไร
ดูเธอทำ ไม่ทำแบบนี้วะ
น่าเบื่อ
เอ็งแหละ
ดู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 เธอทำดูเธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้
ดูเธอทำดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ดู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 เธอทำ
ดูเธอทำดูเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ เฮ้ย
ฮึบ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 
ไอ้เต้นจัดการ
โยโย่ แลบมาครับแลบ
เอ้ยจะเอ้ยจะเอ้ยจะเอ้ยจริงจริงอ่ะจริงจริงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รักกันชอบกันแทบไม่บอกพี่ ไปไปเที่ยวกะหรี่ให้สบายใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเองเถอะ
ไปคนเดียวก็ได้
ไปไปไม่นั่งสนใจหรอกเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันนะ
ได้จ้า
ไม่ต้องสนใจลุงฟ้าหรอกเพราะว่าลุงฟ้ามันอย่างนั้นแหละดังแต่ท่อล้อไม่หมุนหรอกโอเค อย่างนั้นแหละ
โอ้ เจ็บ เจ็บจี๊ด พี่เจ็บเราต้องปลอบ มาพี่ชาย
เสื้อ
อ้าว
อ้าว
โชคดี
ไว้เจอกัน
กันได้ไหม
อ้าว
เอออะไรวะ
เหี่ยวห่อไปเลยครับนี่ เออ เฉิบเฉิบ